หนังกองอาถรรพ์เป็นตำรับตำราวิชาโบราณ ซึ่งเขาใช้หนังกองเป็นกองเพลเนี่ยที่ต้องตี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 การตีกองเพลเนี่ยคือตีเรียกคน เรียกคนมาใส่บาตรมาทำบุญเรียกคนมาประชุมเรียกคนมารวมจนแตก ครูบาอาจารย์จึงเห็นว่าน่าจะเอามาทำของเป็นมงคลได้ ก็เลยนำเอากองเนี่ยมาทำ มาตีเป็นตารางแล้วมาทำเป็นวัตถุมงคล มาตัดเป็นชิ้นชิ้นชิ้นทำเป็นวัตถุมงคล แล้วก็จานอักขระเลขยันต์ส่วนใหญ่ก็ยันที่จะลงก็เป็นยันเกี่ยวกับโภคทรัพย์ยันเรียกคนเรียกข้าวเรียกของเรียกเงินเรียกทอง เกี่ยวกับโภคทรัพย์เกี่ยวกับค้าขาย ท่านบอกว่าเวลาจะใช้หนังกองที่ลงอักขระเลขยันต์ที่ปลุกเสกแล้วนะท่านบอกเวลาจะใช้เนี่ยให้ทำเหมือนว่าประหนึ่งว่ากลอง เรียกคนเรียกข้าวเรียกของ คือเวลาจะใช้เนี่ยก็นึกถึงอาราธนาบารมีคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วก็เคาะ เคาะกองเคาะเคาะแผ่นหนังเนี่ยเรียกคนให้เวลาคนเอาไปใช้อ่ะต้องเคาะ เคาะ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 แล้วก็เรียกคนอธิษฐานว่าขอให้คนมาซื้อข้าวซื้อของ ให้คนมาหามาในงานมาทำอะไรแล้วแต่อยากเรียกคนเนี่ยใช้เคาะเคาะเคาะแล้วอธิษฐานเอา ก็สำเร็จผลมามากมายครูบาอาจารย์ท่านบอกไว้อย่างนั้น